ว่าโอ้ยเมื่อยนะ เมื่อยก็คือบ่หยุด หยุดได้ก็บ่หายเมื่อย เพิ่นว่าเมื่อยก็คือบ่หยุดคือบ่หยุด หยุดน่ะหยุดอยู่แต่ว่ามันก็บ่หายเมื่อยดอก มันเฮ็ดจนว่า อันเขาเฮ็ดกัน24ชั่วโมง บาดเจ้าของปาเข้าไป28ชั่วโมง จังสิได้หยุด คือบ่เมื่อยบ่ เฮ็ดงานเจ้าของก็จังซี่ล่ะ ขนาดเป็นผู้จัดการเด้นี่ ผู้จัดการเองเฮ็ดเอง <laughs> ก็ยังบ่ได้หยุด เพราะว่าช่วงจังหวะเฮาเฮ็ดได้เนาะกันว่าเฒ่ากว่านี้ก็คือสิเฮ็ดบ่ได้ดอก นั่นละคือหยุดได้ หยุดที่ว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้ ช่วงนี้เจ้าของพอเฮ็ดได้ เมื่อยก็จม จมก็เมื่อย เฮ็ดจั่งใดมันก็จม นำเฮ็ดไปนำ ภาษาคนเฒ่า ก็จั่งใดก็อยากได้ของเจ้าของเนาะ ก็มันเป็นงานของเจ้าของ เป็นงานเจ้าของเอง บ่เฮ็ดมันก็อยาก